สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูป่นปลาทูกันเนาะครับเพื่อนๆ เนาะ เบิ่งปลาทูเฮาครับ ปลาทูเฮาก็โตบักใหญ่ครับ อวบอิ่มขนาดเลยครับเพื่อนๆ เฮาก็สิเตรียมต้มน้ำใส่กับน้ำปลาแดกก่อนนะครับเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ เมื่อเฮาตั้งเตาแล้วแล้วครับ เอาหม้อใส่น้ำแล้วเฮาก็สิตักปลาแดกลงไปใส่หม้อของเฮาครับ เพื่อต้มน้ำเนาะครับ น้ำปลาแดกเฮาก็เอาพอประมาณเนาะครับเพื่อนๆ เนาะ จั่งนั้นมันสิเค็มโพด
ปลาทูเลย
แล้วก็เฮาก็สิเอาหอมเนาะครับ แล้วก็พริก แล้วก็ฮากผักชีนี่ครับ ต้มลงไปกับน้ำปลาแดกเนาะเพื่อนเนาะ ครับ แล้วเฮาก็เอาปลาทูของเฮานะครับ ลงไปต้มในน้ำปลาแดกพร้อมกับพริก หัวหอม แล้วก็ฮากผักชีเนาะครับเพื่อนๆ เนาะ ปลาทูเฮาเอาตัวเดียวก็พอครับ เพราะปลาทูเฮามันโตใหญ่ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดป่นปลาทูน้ำเนาะ บ่แม่นป่นปลาทูแห้งเด้อ อันนี้ก็เป็นผักเนาะครับ ที่เฮาสิเตรียมไว้กินกับป่นปลาทูของเฮาเนาะครับ ก็สิมีผักใบบัวบกนะครับ ผักหอม ต้นหอม ผักชี มีถั่วฝักยาวครับ แล้วก็มีบักแตงกวาครับ ในขณะที่เฮาต้มปลาทูเนาะครับ เฮาก็สิเตรียมอุปกรณ์ไว้ท่าเนาะครับเพื่อนๆ มีจานนะครับ ไว้สำหรับตักปลาทูใส่ แล้วก็มีครกสากเนาะครับ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส น้ำปลาเนาะครับ เตรียมไว้ท่าครับ แล้วเฮาจั่งค่อยมาเบิ่งวิธีการป่นปลาทูน้ำต่อไปครับเพื่อนๆ นี่เฮาก็สิกินกับข้าวเหนียวเนาะครับ ข้าวเหนียวของเฮาขึ้นไอแล้วครับ เฮาสิฮวาดน้ำลงไปครับ นี่ครับ เพื่อให้ข้าวเหนียวของเฮามันนุ่มนะครับ อันนี้เป็นฮวาดน้ำเทื่อแรกเนาะครับ หั่นต้นหอมกับผักชีไว้ท่าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอปลาของเฮาได้แล้ว เฮาก็สิเตรียมตัวป่นแล้วก็ใส่หอมผักชีเนาะครับ ตอนนี้ปลาทูที่เฮาเอามาต้มนี่ครับ มันได้แล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้เฮาก็สิตักปลาทูขึ้นมาไว้ให้ปลาทูเย็นก่อนเนาะครับ สำหรับพริกพวกนี้ครับ พริกเฮาก็เอามาต้มนี่ เฮาก็ตักขึ้นมาไว้ก่อนเด้อครับ กับพวกหัวหอมเนาะครับ ฮากผักชี หอมนี่ครับ ต้มต่อไปก่อนครับ บีบเบิ่งแล้วมันยังบ่เปื่อยครับเพื่อนๆ ยังบ่อ่อนปานใด เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยตักขึ้นครับ ครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวที่เฮานึ่งมา เฮาสิกระซิกรอบสองเด้อครับ สิฮวาดน้ำใส่เนาะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ กระซิกข้าวเป็นบ่ ส่ายปากข้าวเหนียวครับ ส่ายหน้าข้าวเหนียว แล้วก็เฮาก็สิเอาน้ำมาฮวาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่สิให้ข้าวเหนียวของเฮานี่ นุ่มหมดมื้อพุ้นล่ะครับ ฮวาดน้ำกันลงไปเลยครับ บาดนี้ ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอบนี้ก็แล้วแล้วครับ เฮาต้มมาสักพักหนึ่งครับ หัวหอมของเฮาก็เปื่อยแล้วครับ เฮาก็สิตักขึ้นมาพักไว้ให้มันเย็นซะก่อนนะครับ แล้วเฮาก็ปิดไฟได้เลยครับ บาดนี้เพื่อนๆ ตอนนี้ปลาทูต้มของเฮานะครับ แล้วก็พริกที่เฮาเอาขึ้นมาพักไว้นี่ครับ ตอนนี้มันก็เย็นแล้วก็พร้อมที่เฮาสิเอามาตำแล้วครับ เฮาก็มาตำพริกกันก่อนครับ ต่อไปเฮาก็ใส่หัวหอมลงไปตำนำหลังครับ ปลาทูของเฮานะครับ แกะเอาเนื้อมันครับ เพื่อที่เฮาสิใส่ลงไปตำในครกเด้อครับ แกะเอาปลาทูส่วนที่เป็นเนื้อครับ มาใส่ครกครับเพื่อนๆ แล้วเฮาก็สิตำเนาะครับ ให้มันแหลกเพื่อนๆ นี่ครับ เมื่อเฮาตำปลาทูแหลกแล้วนะครับ น้ำต้มปลาทูในหม้อของเฮานะครับ ที่ยังเหลือนะครับ เฮาก็สิเอามาใส่เด้อเพื่อนๆ บัดนี้ มา เฮาสิมาใส่น้ำต้มกันเลยครับ บาดนี้ ใส่เข้าไปเนาะครับ พอให้ท่วมปลาทู มันสิได้มีน้ำขลุกขลิกครับ ฮ้องว่าป่นน้ำออเจาะครับเพื่อนๆ บาดนี้เฮาก็สิมาปรุงรสกันด้วยผงชูรสครับ เพื่อนๆ มักน้อยมักหลายก็ใส่เนาะครับ ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาเนาะครับ ให้เพื่อนๆ เหยาะใส่จักหน้อยก่อนครับ เพราะว่าย้านมันเค็ม เพราะว่าต้มน้ำปลาแดกใส่แล้วนะครับ เอามาซีมเบิ่งซะก่อนครับเพื่อนๆ ครับ ว่ารสชาติมันเป็นแนวใด ถ้ามันขาดหยังเฮาจั่งตื่มเอาเนาะ อันนี้ก็ขาดจางไปจักหน้อยครับ เดี๋ยวเฮาก็สิตื่มน้ำปลาลงไปอีกครับ เมื่อรสชาติของเฮาได้ที่เลยครับ อันดับสุดท้ายเฮาก็สิใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ที่เฮาซอยไว้หั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปครับเพื่อนๆ คนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ส่ำนี้ก็แล้วล่ะครับ ป่นปลาทูของเฮาแซ่บครับเพื่อนๆ เป็นจั่งใดล่ะครับเพื่อนๆ หน้าตาของป่นปลาทูของเฮาครับ แซ่บแท้ครับนี่ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้มีกลิ่นแมงดานะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถที่สิเหยาะหาซื้อกลิ่นแมงดานะครับ มาเหยาะใส่ได้ หรือว่ามีแมงดาสดนะครับ ก็เอามาจี่ไฟครับ แล้วก็ตำใส่ก็สิหอมครับ ป่นปลาทูกลิ่นแมงดาเนาะเพื่อนๆ เนาะ ครับ ข้าวของเฮานะครับ หลังจากหวดน้ำรอบที่สองแล้วนะครับ เฮาก็ถ่าให้ข้าวของเฮานะครับ ขึ้นไอแล้วครับ มันสุกดีแล้ว เฮาก็เอามาซอยครับเพื่อนๆ บาดนี้ ซอยแล้วแล้วครับ เพื่อนๆ ก็เอามาใส่ติบข้าวไว้แบบนี้แหละครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ มื้อนี้
กิน
แล้วอีกหนึ่งเมนูในมื้อนี้นะครับเพื่อนๆ เฮาก็สิตำถั่วกินกับป่นปลาทูนำครับ พร้อมกับข้าวเหนียวนุ่มๆ ของเฮานะครับ ใส่พริกลงไปครับ ผงชูรส ตำครับ พริกกระเทียมให้มันแหลกเนาะเพื่อนเนาะ ซอยหมากถั่วลงไปครับเพื่อนๆ ครับ ซอยลงไปในครกนะครับ วิธีการตำถั่วเนี่ยเพื่อนๆ ให้ตำพริกก่อนเด้อครับ อย่าตำหมากถั่วก่อนเด้อครับ ถ้าตำพริกนำหลังนี่พริกมันบ่แหลกเด้อครับเพื่อนๆ เฮาต้องตำพริกให้มันแหลกซะก่อน แล้วเฮาจั่งมาซอยหมากถั่วใส่ แล้วจั่งตำหมากถั่วนำหลังครับ ตำหมากถั่วแหลกแล้วเฮาก็สิมาใส่เครื่องปรุงนะครับ ใส่หมากนาวนะครับ หมากถั่วนะครับ คันเพื่อนๆ อยากตำให้มันแหลกไว ให้เพื่อนๆ น่ะเลือกเอาหน่วยที่มันพองด้วยครับ มันจั่งแซ่บ มันจั่งสามารถดูดน้ำเครื่องปรุงที่เฮาปรุงเข้าไปนี้ มันจั่งนัวครับ มันจั่งแซ่บนัวครับ มะเขือเครือเข้าไปครับเพื่อนๆ
ปลาร้า
ใส่ปลาแดกครับเพื่อนๆ น้ำปลาแดก เทลงไปครับ พอประมาณครับ น้ำปลาครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปครับ ตำหมากถั่วของเฮา เฮาก็สิใส่กะปูดองลงไปนำครับ ใส่ลงไปครับ มักน้อยมักหลายก็แล้วแต่ความมักของเพื่อนๆ ได้เลยครับ สำหรับครกนี่ก็สิใส่สองตัวนะครับเพื่อนๆ เนาะ เฮาใส่อุปกรณ์ของเฮาแล้วแล้วครับ เฮาก็มาตำโคเลโคเลนะครับ ให้เข้ากันนะครับ แล้วมาซีมเบิ่งครับบาดนี้ พอเฮาซีมเบิ่งแล้วครับ คันเฮาว่ามันขาดหยัง เฮาก็ต้องตื่มลงไปเนาะครับเพื่อนๆ เนาะ แล้วเฮาก็มาคนให้เข้ากันครับ แล้วก็จะแล้วล่ะครับ บาดนี้ตำถั่วเฮา แล้วล่ะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ ตำถั่วของเฮาหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ ไป เดี๋ยวเฮาสิลองไปกินกันแล้วครับ บาดนี้เพื่อนๆ จัดสำรับกินข้าวเนาะ แล้วล่ะครับเพื่อนๆ นี่พร้อมที่สิกินแล้วครับ เมนูป่นปลาทูน้ำออเจาะนะครับ ตำถั่วใส่กะปูดอง นี่ครับ หัวปลาทูของเฮานะครับ ไผมักจูบหัวก็จัดเลยครับนี่ พร้อมกับข้าวเหนียวนุ่มๆ ของเฮาเพื่อน มากินกันครับบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ มักอยากลองไปเฮ็ดกินนำก็ลองเฮ็ดกินได้ครับ ตามวิธีนี้เลยครับเพื่อนๆ เนาะ ครับ มื้อนี้ NADOM สวัสดีครับเพื่อนๆ